ไมหังอะเอตระหิเยปิเต ภิกขเว ภวันสันติ อนาคตมัฏฐานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธา เตสัมปิภควันตานังอะเอตปรมาเยวะทวตาสันนิปติตาภวสันติเสยยถาปิไมหังเอตระหิอาจิขิสามิภิกขเวเทวกายานังนาเม นามานิกิตตสิสามิภิกขเวเทวกายานังนามามินิเทสิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิตังสุนานะถะสาธุกังมนะสิกโรธภาสิสามีติเอวัมพันเตติโขเตภิกขุภควโตปัจจัสโสสุงภควาเอตถะโวจะ สิโล กะมนุสกัสสามิยะถะภุมมาตทัสสิตาเยสิตาคิริขพรังปหิตตาสมาหิตาปุถุหิสีหาวะลัสลีนาโลมะหังสามิพัมพุโนโอทะโอทาตมะนะสาสุทธาวิปัสสนะมะนาวิลาพิญโยปัญจสเตยตวาวะเนปะกะปิละพันวัตตะเวปตะโตอมันตยิสถาสาวเกสาสเนระเตเทวกายาอภิกันตาเตวิชานาถภิกขโวเตจะอตปปะมะกะรุงสุตวาพุทธสาสาสนังเตสัมปาตุระหุยานังอามานุสานะสัสสนังอเปเกสตมัทธขุงสหัสสังอัฏฐสัตตริงสตังเอเกสหัสสานังอนะอามานุสานะมัทธสุงอเปเกนันตมัทธขุงทิสาสภาภุราอหุงตัญจะสัพพังอภิญญายะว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 ะกิตวานะจักขุมาตะโตอมันตยิสัทธาสาวเกสาสเนระเตเทวกายาภิกันตาเตวิชานาถภิกขโวเยโวหังกิตตยิสามิคิราหิปะอนุปุพโสสตสหัสสาวะยะขาภุมมากปิละวัฏวาอิทิมันโตสุติมันโตวนาวันโตยัสสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวานังชะชะสหัสสาเหมวตายะขานานัตวัตนิโนอิมาอิทิมันโตสุติมันโตวนาวันโตยัสสสิโน โมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวานังสตาคิราติสหัสสายะขานานัตวัตนิโนอิทิมันโตสุติมันโตวนาวันโตยาสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวานังอิเจเตโสระสะสหัสสายะขานานัตวัตนิโนอิทิมันโตสุติมันโตวนาวันโตยะสัสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวานังเวสามิตาปัญจสตายะขานานัตนานัตวัตนิโนอิทิมันโตสุติมันโตวนาวันโตยะสัสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวานังภุมพิโรราชคาหิโกเวปุลลัสสานิเวสนังพินโยนังสตสหัสสังยะคานังปยุรุปาสติภุมพิโรราชคาหิโกโสปะขาสมิติงวานังปริปะปุริมันจทิสังราชาทะทัตรัตโถปาสาสติคันทัพพานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุนตาปิตัสสะภะโว อินทมานามหพลา อิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยัสสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวานังทักขินันจะทิสังราชาวิรุณโหตันตะตัปปะสาสติคุมพันธานังอธิปติมหาราชายสสีโสปุนตาปิตัสสะพหโวอินทมานา มหพลา อิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยัสสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวานังปัจฉิมันจะทิสังราชาวิรูปโขปสาสตินานาคานัง อธิปติมหาราชายสัสสิโสปุนตาปิตัสสะพหโวอิทะนามาพหพราอิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยัสสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวานังอุตตรัญจะทิสังราชากุเวโรตปะสาสติยคานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตปิตัสสะพหโวอินทมานามหพราอิทิมันโตชุติมันโต วันนาวันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวานังปปุริมัสทิสังทัตตรัตโถทักขิเนนะวิรุณหโกปัจจิเมนะวิรุปโขกุเวโรอุท รังทิสังจตารโรเตมหาราชาสมันตาจตุโรทิสาทันทัตละมนาอัฏฐกุสุ วะเนกปิละวัตเวเตสังมหามายาวิโนทาสาภูวัญจนิกาสัทธามายาคุเรนตุวิเรนตุวิภูจะวิทุโตสหะจันทโนกามะเสโถจะกิกินนุมันทุนิมันทุจะปันธนาโทโอปะมันโนจะเทวสูตูจะมาตาริจะจินตะเสโนจะคันทโพนโรราชราชาชโนสโภ อาคูปัญจสิกโขเจวะตัมพรุสุริยะวัชสะเอเตจะจันเนจราชาคันธภาพหราชูพิโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวานังอาคาคูนานาภาษานาคาเวสาราสหตัญชกากัมพลัสสตาราอาคูปายาคาสหยา ติพิยยามุนาทัตตรถาจะอาคูนาคายสัสสิโนเอราวันโนมหาราโคโสปาขาสมิติงวนังเยนาคาราเชสหัสสาหรันติทิพาทิชาปักขุวิสุทธาจักขุเวเวหายสาเตวนามัชฌปันตาจิตราสุปันนาอิติเสส นามังอภายันตถายันตทานาคาราชานะมาสิสุปันนโตเขมะ มะกาสิพุทโธสันหาหิวาจาหิอุปวหายะยันตานาคาสุปันนาสรณมะกังสุพุทธังชิตาวชิระหันเทเถนาสมุทังอารัสอาสุราสิตาภาตโรวาสวัสเสเต อิทิมันโตยสัสสิโนการกัญชามหาพิสมาอสุราธานเวคสาเวปจิตติสุจิติจะปหาราโทนมูจิสหสตัสสะสะตัจจะปะภริพุตตานังสพเพเวโรจนามกานาสันในหิตวาภริงเสนาราหุพัทธมุปาขมุงสมะโยธานิพันธเตภิกุนังสมิติงวะนัง อาโป จะเทวาปัทวีจะเตโชวาโยตถาคะมุงวารุณาวารุณาเทวาโสโมจะยะสสาสหเมตตากรุณากายิยิกาอาคูเทวายสัสสิโนเทเสเตทัสสทากายาสัพเพนานัตตวัตนิโนอิทิมันโตสุติมันโตวนาวันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกขุนางสมิติงวานังเวรูจะเทวาสีสหรีจะอสมาจะทุเวยะมาจันทันสุปนิสาเทวาจันทมาคูปุรคันโลปุรคิตา สุริยันสุปนิสาเทวาสุริยมาคูปุรคิตานักขตานิปุรกิตตวาอาคูมันทวราหกาวาสุนังวสโวเสโถสเกาปาคะปุรินทะโททัสเสเตทัสสะทากายาสัพเพนานัตวัตนิโนอิทิมันโตสุติมันโตวนาวันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามุภิกขุนางสมิติงวานังอาคาคูสหภูเทวาชระมัคคิสิคาริวาอริธากาจะโรชาจะภุมมาปุพพนิพาสิโนวรุณาสหธรรมาจะอจุตาจะอเนชกา สุเรยรุจิราอาคูอาคูวัสนะเนสิโน เททัสเสเตทัสสาทากายาสัพเพนานัตตวัตนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวนาวันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวานัง สมนามหาสมนามนุสาสมานุสุตตมาคิทาปะทูสิกาอาคูอาคูมโนปะทะปะทูสิกาอาคาคูปหะระโยเทวาเยจะโลหิตวาสิโนปะระคาปหาปะระคาอาคูเทวายสัสสิโนเทเสเตทัสสทากายาสัพเพนนัตตวันิโน อิทิมันโตชุติมันโตวันนันวันนะวันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังสกากะรุมมากะรุมมะกะรุมหาอรุณาอาคูเวสนะสาสหโอทะตะยายไคหาโปปาโมคาอาคูเทวาวิจักขนาสทามันตาหารัคชามิสกาจายสสิโนธนยังขะอาคาปาชุนโนโยทิสาอะภิวันสติทัสเสเตทัสสทากายาสพเพนานัตวัตนิโนอิทิมันโตสุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนางสมิติงวนังเขมิเขมิยาตุสิตายามากัตถกาจายสัสสิโนสัมพิตกา รามะเศรษฐาโชตินามาจะอาสวา นิมมานรติโนอาคูอาคาคูปารมิมิตาทัสเสเตทัสสาทากายาสพเพนานัตตวัตนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนาวันโตยสัสสิโน โมทมานาอภิกามุงภิกขุนางสมิติงวานัง สัทเทเตเทวานิกายาสพเพนานัตตวัตนิโนนานามันวะเยนะอาคันชุง เจเยจันเนสสะทิสาสหปวุฒชาติมัคคีรังโคลทินนะมะสานาสวังทะเคโมคาสตะรังนาคังจันทังวะอสิตาติตัง สุภัมราปะระมะโตจะปุตตะปุตตาอิทิมะโตสหะ สันนังกุมารโรติโสจะโสปาคะสมิติงวานังสหัสสพรัมมโรกังมหาพรหมติพิติตติอุปปันโนชุติมันโตพิสมากายโยยสัสสิโส